สวัสดีตอนเช้าทุกคนเมื่อวานเป็นวันศุกร์เป็น Black Friday ของทั่วโลกนะคะ ชาวต่างชาติเขาก็จะไปช้อปปิ้งเนาะสำหรับในการเฉลิมฉลองเทศกาล ฉันก็เลยมีโอกาสนะคะ ได้ออกจากบ้านเนาะได้ออกจากโรงแรมนะคะ เพื่อไปสำรวจตลาดบ้างสินะคะ วันนี้ฉันก็เลยจะมารีวิวให้ทุกคนดูว่าฉันได้อะไรมาบ้างนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าเนี่ยดูหน้าฉันก่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขาดการบำรุงอย่างรุนแรงเนาะทุกคนเนาะ ฉันก็เลยจะต้องออกไปดูซิว่าโลกมัน อยู่ไหนบ้าง ตอนแรกจะไปเอา เอ็น เอ ดี Serum นะคะ แต่ในตลาดยังไม่มีเลยไปดูแล้ว ดูที่เว็บไซต์เอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ เอ็น เอ ดี Serum ก็คือ เอ็น เอ ดี เนาะทุกคนใครที่อยู่ในวงการความสวยความงามวงการแพทย์นะคะ ก็จะรู้นะคะว่า เอ็น เอ ดี คืออะไรเนาะทุกคนเนาะทีนี้เราก็เลยจะมารีวิวให้ดูว่าตัวนี้เราเอามาใช้นะคะ เราใช้แล้วละเมื่อคืนดูหน้ามันก็ ชุ่มชื่นดีนะคะ แต่ว่าเมื่อวานวันศุกร์วันนี้วันเสาร์แล้วเนาะเราก็เลยมา รีวิวให้ทุกคนดูว่าเป็นตัวไหนนะคะแตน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 นะคะทุกคนมันก็จะเป็นนะคะ Perricone เอ็ม ดี เนาะก็จะเป็นตัวพระ Cold Plasma Plus นะคะ เป็น Advanced Serum Concentrate เนาะทุกคนเนาะ อันนี้นะคะเป็น Made in ยู เอส เอ นะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆ ตอนแรกมองไม่ค่อยชัดเนี่ยเห็นไหมจ๊ะ Made in ยู เอส เอ ก็คือเป็นของอเมริกานะคะ ตอนแรกนะฉันนะ เอ่อไปเลือกของเอเชียก็คือพื้นผิวเราเป็นคนเอเชียเนาะเราก็เลยไปจะไปเลือก เอ่อของคนเอเชียก็จะมียี่ห้อนู่นนี่นั่นนะคะเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราปิดราคาไว้ก่อนนะทุกคนอ่าเรามาดูส่วนประกอบนะคะ อันนี้แปลแบบคร่าวๆให้ฟังนะทุกคนนะให้ให้ให้ทุกคนดูเนาะอ่า อาจจะแปลไม่ไม่หมดก็ขออภัยด้วยนะคะ อ่านไม่ออกด้วยอะไรด้วยนะทุกคนนะก็คือนะคะ ส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ ก็จะมีวิตามินซีเนาะ วิตามินซีก็จะให้ ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสนะทุกคน ผิวเรียบเนียนกระจ่างใสนะคะ อันที่สองเนี่ยค่ะโอเมก้าสาม หก และเก้านะคะ ก็จะเป็นสารอาหารที่ บำรุงผิวหน้านะคะ ช่วยให้ผิวหน้าเนี่ยค่ะ ชุ่มชื่นเนาะ moisture เห็นไหมคะ แล้วก็อันที่สามก็จะเป็น copper tripeptide นะคะ ก็จะช่วยให้ผิวมีชีวิตชีวานะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเรานะคะ ซ่อมแซมผิวแห้ง ให้เกิดความชุ่มชื้น ให้มีความเต่งตึง แล้วก็ผิวเรียบเนียน ดูอ่อนกว่าเยาว์นะคะ ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็คือเขาก็จะมีสารอาหารเยอะแยะมากมายนะคะ ทีนี้ อ่าเนี่ยแหละค่ะ กล่องนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนตกรุ่นแล้วเขาไม่ผลิตแล้วนะทุกคนเพราะว่าเรากลับมาบ้านกลับมาโรงแรมเราถึงได้มาดูรีวิวเพราะว่าเราไม่มีอินเทอร์เน็ตข้างนอกเนาะดูที่ห้างแล้วเขาก็ไม่มีฟรี Wi-Fi เราก็เสี่ยงดวงนะทุกคนนะแล้วก็มาดูราคานะทุกคน ราคาเต็ม เห็นไหมเอ่ยสองร้อยเหรียญ ตกกระจายถ้าซื้อนะ แล้วก็ราคาลดแล้วเหลือ ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็คือ หกสิบ บวกแวตบวกอะไรก็ หกสิบสี่ เหรียญกว่านะคะ แต่ว่าสิ่งที่ได้มาก็คือทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มิลเยอะใหญ่นะทุกคนอ่าเดี๋ยวเราจะพาพวกเธอไปเนี่ยค่ะ เห็นไหมวิตามินซี เอสเตอร์โอเมก้าสามหกเก้า แล้วก็ copper tripeptide นะคะ อันนี้ส่วนประกอบที่สำคัญเนาะทุกคนเนาะ เราไปพาไปดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะทุกคนเนาะ
ทุกคนข้างในก็จะประกอบประมาณนี้นะคะ ที่ร้านเขาจะมีบล็อกนะคะ เป็นการล็อกสินค้าเนาะเวลาเราไปจ่ายตังค์เขาก็จะเอาบล็อกออกนะทุกคนนะเพื่อป้องกันขโมยเนาะเพราะว่าสินค้ามันไม่ได้ถูกเนี่ยค่ะ แกะออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีขวดนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมิลก็ราคานี้ก็คุ้มค่าทีเดียวนะทุกคนนะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อในนะคะว่าเป็นเนื้อยังไง อันนี้คือหัวปั๊มนะคะ เราเดี๋ยวเราค่อยประกอบเนาะเนี่ยค่ะ เนื้อในก็จะเป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะ ไม่ได้ใสเหมือนเซรั่มทั่วไปนะทุกคนนะ ก็จะเป็นเนื้อครีมแบบขาวๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อสัมผัสนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เราบีบออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะเกลี่ยให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ นี่แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเกลี่ยให้ดูนะ ก็จะ ซึมซับ อย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่มีกลิ่นนะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นกลิ่นแบบบางๆเหมือน เขาเรียกอะไรอะ่ะ เหมือนกลิ่นยาหรือเปล่า แต่มันไม่ใช่น้ำหอมนะทุกคนเนี่ยค่ะ เกลี่ยเสร็จแล้วก็จะซึมซาบได้อย่างรวดเร็วอย่างนี้นะทุกคน นี่แหละค่ะเป็นประมาณ
ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็ฝากกด กดติดตามนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปอื่นๆเนาะกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะ คอมเมนต์ให้ด้วยนะจ๊ะว่าเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะคะ หลังจากที่เราใช้สักประมาณ สามสี่ week แล้วกันเนาะ สามสี่ อาทิตย์นะคะเอ่อ เขาก็ไม่ใช่ครีมแบบเทวดาเนาะที่ใช้ สามสี่ วันก็จะได้ผลนะทุกคนแต่ยังต่ำสุดก็จะเป็นประมาณ สองสาม อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวสี่อาทิตย์แล้วกันเนาะเราเรามารีวิวให้ดูเพื่อนๆก็จำหน้านี้ไว้นะคะ ที่แบบเหี่ยวๆย่นๆอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะ ย่นเป็นรอยตีนกาเนาะ ไปก่อนนะวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน